สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สองหมีและชาวเดอะแก๊งพาทุกคนขึ้นมาที่จุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟค่ะทุกคน จุดนี้นะคะจะเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นตัวเมืองหัวหินและชายหาดได้แบบพาโนรามาเลยค่ะ มาถึงแล้วก็จอดรถกันแบบระมัดระวังด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าลิงเยอะมากๆแล้วก็ดุมากๆด้วยค่ะ ระวังมันจะฉกเอาอะไรไปนะ พอถึงแล้วเราก็เดินไปที่จุดชมวิวเลยค่ะ ที่นี่จะมีจุดชมวิวหลาย ๆ จุดเลยนะคะ ทุกคนเราเลือกเดินไปที่จุด 4.5.6 ค่ะทุกคน และที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มองเห็นวิวได้สวยงามมากๆเลยค่ะ มองได้ไกลแบบสุดลูกหูลูกตาเลย ถัดมาอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดยอดฮิตนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดินมาไม่ไกล จุดนี้จะมองเห็นชายหาดหัวหินได้ยาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมองเห็นสถานีรถไฟหัวหินที่อยู่ด้านล่างด้วย มองได้ไกลถึงเขาตะเกียบเลยค่ะทุกคน เหมาะที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมแวะขึ้นมาเที่ยวกันนะ